สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคลครับ วันนี้มานำเสนอเหรียญพระครูสุนทรธรรมรัตน์ หลวงพ่อไซนะวัดโชติ อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะฮะ เป็นเหรียญรุ่นสองสร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบสี่นะ เหรียญรุ่นนี้ ก็เป็นเหรียญที่นิยมมากมายนะฮะเหรียญชื่อว่าเหรียญทรัพย์สินเจริญนะฮะ ให้ดูด้านหน้านะครับ เหรียญรุ่นนี้มันมีการใช้แล้ว มีคราบเขียวนะผมก็เลย ล้างพระ ผิวพระก็เลยแบบว่า ดู ด้านๆหน่อยจริงๆก็เป็นเหรียญแท้นะฮะ ด้านหน้าก็จะมีนี่นะฮะ สองพันร้อยสิบสี่ทรัพย์สินเจริญดี วัดโชตินะฮะ พระครูสุนทรธรรมรัตน์ไซนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นยันณเศรษฐีอันนี้เป็นยันณเศรษฐีจำให้ดีนะ อิติมะอะอุแล้วก็เป็นยันเศรษฐี แล้วก็ อาจจะมีหัวใจ สิบหกพระองค์นะ นะมะนะอะนอกอนกอนอะนะอะกะอังแต่ท่านว่า พิมพ์ย่อลงมานะฮะก็ให้ดูนะเหรียญ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะ เนื้อปิ้นตรงหูนี่ก็ ไม่ต้องจำรายละเอียดเยอะนะฮะก็ดูตรงนี้นะฮะ ดูขอบตัดนะฮะ ขอบตัดจะมีสองบากตรงนี้นะฮะเป็นทุกเหรียญ แล้วก็ หยักๆด้านหน้าเหรียญก็จะเป็น แบบนี้นะฮะก็ จำหน้าหลวงพ่อให้ดีเหรียญนี้เป็นเหรียญที่มี ความนิยมนะฮะสร้างอยู่เนื้อเดียวนะฮะเป็นเนื้อทองแดงประมาณ สามหมื่น เหรียญนะฮะ เหรียญ เหรียญของหลวงพ่อไซแถว ประสบการณ์แถวราชบุรีนะฮะจังหวัดราชบุรีสมัยก่อน แถวราชบุรีนะโจรชุกชุมมากนะฮะมีการปล้นฆ่า ชิงทรัพย์มากมายนะก็ อาศัยพระสมัยก่อนก็เลยต้องทำเหรียญเกี่ยวกับ คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยนะฮะ ก็เหรียญนี้มีพุทธคุณทางด้าน ตามชื่อเหรียญนะ พุทธคุณเด็ดโดดเด่นทางด้านเมตตาค้าขายทรัพย์สินเจริญก้าวหน้าดีนะ ก็มีคงกระพันชาตรี ก็เป็นเหรียญ รุ่นสองที่ ท่านสร้างขึ้นมาคือลูกศิษย์สร้างขึ้นมานะ สร้างเมื่อปี สองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ในงานแจกทำบุญอายุครบ หกสิบ ปี ก็ในการ ปลุกเสกก็ได้นิมนต์พระเกจิมากมายมาร่วมพิธี อาทิเช่น หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหลวงพ่อสุรินทร์วัดลาดบัวขาว หลวงพ่อทิวัดป่าเลไลหลวงพ่อขี้วัดประชา หลวงพ่อเจริญวัดทองนพคุณ หลวงพ่อเจริญวัดหนองกลาง หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่มาร่วมปลุกเสกอีกมากมายนะการสร้างก็จะมีแค่ สามหมื่นเหรียญนะ แต่ว่า เหรียญของท่านรุ่น รุ่นสองปีหนึ่งสี่ก็จะมีสร้างเพิ่มขึ้นมาอีกมากมายเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหา นำไปใช้แล้วมีประสบการณ์นะฮะก็มานำเสนอให้ดูนะฮะ อพอผมเอียงเหรียญเนี่ยก็จะเห็นความคมชัดของของพระนะฮะเพราะว่าแสงมันส่องมา ถ้า ตั้งตรงๆนี้มันก็สีมันจะเพี้ยนนะก็ขออภัยด้วย ให้ท่านได้ชมว่า เป็นพระที่มีความสวยงามลักษณะดีนะฮะ เหรียญนี้มีพุทธคุณสูงแขวนคอได้สบายนะฮะก็ ทาง จังหวัด ราชบุรีก็นิยมกันนะฮะก็เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะ พบเจอน้อยนะฮะในสนามภาคกลางนะฮะก็จะมีแถวท้องถิ่นก็ยังมีเหลืออยู่นะ เรื่องราคาผมไม่ทราบนะฮะเขาเล่นกันเท่าไหร่ เราเจอกันคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL สวัสดีครับ